สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนของน้องแอ้มชลธิชา ในเดือนมีนาคมนี้ถือว่ามีวันที่สำคัญที่เหล่า เอฟ ซี ของน้องแอ้มตั้งตารอ และน้องแอ้มเองนะครับ ก็ตื่นเต้นเหมือนกันในวันที่ ยี่สิบแปด ปลายเดือนมีนาคมนั่นเอง โดย เอฟ ซี หลายคนนะครับเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีอย่างมากมาย และที่สำคัญ เอฟ ซี หลายท่านจำได้ว่า เดือนมีนาคมนี้มีศิลปินดังสองท่านเลยนะครับ ที่เกิดในเดือนนี้ นั่นก็คือคุณต่ายอรทัยเกิดในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม และน้องสาวคนล่าสุดของแกรมมี่ นั่นก็คือน้องแอ้มชลธิชาเกิดในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนั่นเองนะครับ และหลายคนเข้ามาคอมเมนต์อวยพรวันเกิดล่วงหน้าอย่างมากมายหลายคอมเมนต์เลยทีเดียวนะครับ และนี่แหละครับคือความเอาใจใส่ของ เอฟ ซี ของน้องแอ้มที่จำได้ทุกอย่างในความเป็นตัวตนของน้องแอ้มชลธิชา ไม่ว่าจะเป็นวันไหนขอให้น้องแอ้มมีความสุขมากๆ ทำสิ่งใดขอให้ประสบความสำเร็จสมหวังตามความฝันที่ตั้งไว้ และที่สำคัญนะครับ เดินทางปลอดภัย ร่างกายแข็งแรง รวมถึง เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ